ศพคืนชีพในห้องดับจิต ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง มีห้องดับจิตอยู่ชั้นใต้ดิน บรรยากาศเงียบสงัด และเย็นยะเยือกเต็มไปด้วยกลิ่นฟอร์มาลีน สัปเหร่อและพนักงานเปลมักเล่ากันว่า หลังเที่ยงคืนไม่ควรอยู่คนเดียวที่นี่ เพราะจะได้ยินเสียงแปลก ๆ เหมือนคนเดินลากเท้า คืนหนึ่ง เวรเปลชื่อต้นต้องเข้าไปเก็บศพชายวัยกลางคนที่เพิ่งประสบอุบัติเหตุ เขาเข็นร่างไร้วิญญาณเข้าไปวางในช่องเก็บศพ แต่ทันทีที่ปิดฝา เขาได้ยินเสียงเคาะดังมาจากข้างใน ต้นหัวเราะแห้งๆ คิดว่าหูฝาด แต่ไม่กี่นาทีต่อมา ฝาเหล็กของช่องศพขยับเองช้าๆ ร่างที่ควรนอนแน่นิ่ง ค่อยๆ เลื้อยออกมา ดวงตาแดงก่ำ ปากแสยะยิ้ม ก่อนก้าวเข้ามาหาเขา เสียงลมหายใจดังฮึดฮัดเหมือนสัตว์ร้าย ต้นตะโกนเรียกเพื่อนเวร แต่ไม่มีใครตอบ ไฟฟลูออเรสเซนต์ในห้องดับจิตกระพริบถี่ๆ ก่อนดับวูบไป ทิ้งไว้เพียงความมืด และเสียงฝีเท้าหนักๆ เดินวนรอบตัวต้น รุ่งเช้า เพื่อนร่วมงานเข้ามาเจอเพียงเก้าอี้ล้มระเนระนาด และร่องรอยลากเลือดหายไปกับพื้น ไม่มีใครพบร่างของต้นอีกเลย และจนถึงวันนี้ยังมีคนเล่าว่าได้ยินเสียงเคาะโลงจากห้องดับจิตอยู่ทุกคืน ถ้าชอบเรื่องเล่าผี ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ ฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องหลอนครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณที่อยู่ฟังจนจบครับ